บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะ ส่วนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เป็น อี พี ที่ สองร้อยหก ค่ะ เราจัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด สิบ ชุดด้วยกันนะคะ ใน หนึ่ง ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด หก ต้นค่ะ เราจัดให้ในราคาที่ สามร้อยสามสิบเก้า บาท จัดส่งฟรี ราคานี้สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอนและเก็บเงินปลายทางนะจ๊ะ โดยคลิปนี้นะคะ เราถ่ายทำคลิปไว้ประจำวันอาทิตย์ที่ สาม ธันวาคม เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคมนั่นเอง โดยทางสวนของเรานะคะ แพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้เช่นเดิมค่ะ และช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code และเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ เน้นย้ำค่ะสำหรับเบอร์โทรของแอมนะคะ จะเป็นเบอร์โทร ซ้ำแต่ต่างเครือข่ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าบางท่านอาจจะโทรไปผิดนะคะ หากโทรผิดนะคะ ให้ลูกค้ากดวางสายใหม่ แล้วโทรกลับมาที่เบอร์เดิม จะเจอกับเสียงนี้นะคะ นั่นก็คือแอม หรือลูกค้าท่านใดนะคะ กลัวว่าจะโทรผิดก็ให้ลูกหลานก็ได้นะคะ ทำแอด แอดไลน์ไว้นะ โดยจะเป็นการเพิ่มเพื่อนนะคะ โดยการใช้ คิว อาร์ Code หน้าจอนะคะ ช่อง YouTube นี้ก็ได้ หรือจะเป็นนะคะ การเพิ่มเพื่อน โดยเบอร์โทรก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า นะคะ อ่า ไลน์ใช้ชื่อว่าบ้านนะบอนสีค่ะนะคะ ชี้แจงรายละเอียดกันครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปรับชมนะคะ ไม้สวยๆทั้ง สิบ ชุดใน อี พี ที่ สองร้อยหก นี้กันเลยค่ะ เริ่มกันที่รายการชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งนะคะ มีหน้าไม้ทั้งหมด หก ต้นนะคะ ด่างป้ายไปสอง แล้วก็ไม้โชว์เม็ดด้วยนะคะ มีอะไรกันบ้างแนะนำกันเลยนะต้นแรกที่แอมจัดให้นะคะ ต้นนี้นะเป็นไม้ป้ายนะคะ สวยมากค่ะ มีชื่อว่ารัตนสินนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะ แล้วก็ไม้นะคะ ด่างที่แอมจัดให้ในต้นนี้นะคะ ชุดนี้นะ อันนี้คือเมืองเกาะเกร็ดนะคะ แล้วก็ที่แทรกไปด้วยต้นนี้จะเป็นเท้ารำไพแผลงแดงนะคะ แถมไปให้ด้วยในตัวนะคะ แล้วก็ไม้โชว์เม็ดนะคะ เป็นไม้ rare item ปี หกห้าจ้า ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าธาตุบางแก้วค่ะ จัดไปให้อีกหนึ่งต้นเลยนะคะ แล้วก็นะคะ ไม้กัดสีค่ะ โทนสีหวานนะคะ ฟอร์มใบดกเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะต้นนี้มีชื่อว่านะคะ เศรษฐีสุพรรณนั่นเองนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนนะคะ แข็งแรงแล้วค่ะ แล้วก็จัดนะคะ ไม้แพ็คคู่แบบนี้ไปให้ด้วยนะ มิตรไมตรีนะคะ น้องเป็นไม้โชว์กระดูกสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะนำปันจัดฟอร์มกอสวยๆกันนะคะ ฝากไว้ด้วยนะนะ ไม้สุดคุ้มในชุดที่หนึ่งค่ะ ต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สามนะคะ ชุดด่างหน้าไม้ด่างป้ายที่แอมจัดให้ในชุดที่สามนี้มีอะไรบ้าง แนะนำต้นแรกเลยนะคะ ต้นนี้มีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะ ด่างสวยทุกใบเลยนะต้นนี้นะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะ หลอดใหม่มาคือเหลืองมากค่ะนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าเบญจรงค์น้ำทองนะคะ แตกหน่อเร็ว อันนี้คือหน่อของเขาเริ่มแตกมาแล้วนะคะ เบญจรงค์น้ำทองเขาจะเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวนะคะ ขอบใบบิดพริ้วสวยมากนะคะ ต้นนี้นะ แนะนำค่ะท่านใดที่ชอบแบบว่าลักษณะทรงใบยาวนะคะต้นนี้สวยค่ะน่าเลี้ยงนะแล้วก็นะคะรายการต่อมาค่ะจัดไม้กระดูกนะคะมิตรไมตรีให้หนึ่งต้นค่ะความสูงของต้นนี้อยู่ประมาณสิบสามเซนนะจ๊ะแล้วก็ต้นนี้จะออกเป็นแนวด่างเปรอะค่ะทรงใบกลมนะคะมีชื่อว่าสุริยะทรงกรดนะคะจัดให้อีกหนึ่งต้นนะคะส่วนไม้แพ็คคู่ให้จัดฟอร์มก่อนนะคะแอมจัดต้นนี้ให้ค่ะนะคะหยกกำมะหยี่นะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้โทนสีสวยมากค่ะนะคะต้นนี้นะจัดไปให้สองกระถางนะคะส่วนต้นที่แทรกอยู่น่าจะเป็นไม้แผลงค่ะนะคะหนึ่งกระถางมีสองต้นนะคะอันนี้ก็เช่นกันค่ะหนึ่งกระถางมีสองต้นอันนี้ไม่แน่ใจว่าอะไรนะแถมไปให้ในตัวนะคะฝากไว้ด้วยนะคะหน้าไม้ทั้งหกต้นสุดคุ้มในชุดที่สามจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่สี่นะคะชุดที่สี่นี้จัดอะไรให้บ้างแนะนำด่างป้ายกันก่อนแล้วกันเนาะจัดศิลาหุ้มอ่าศิลานักปราชญ์นะคะด่างสวยด่างเทพๆแบบนี้ให้เลยนะคะน้องด่างสวยมากเหมาะที่จะเป็นแม่พันธุ์นะคะต้นนี้สวยค่ะนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแล้วก็ไม้ป้ายนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่ารัศมีเงินนะคะจัดให้ด้วยค่ะหนึ่งรายการนะคะอ่านี่เลยพื้นสีชมพูเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะคะต้นนี้นะสวยค่ะแล้วก็รายการนะคะต่อมาค่ะจัดไม้เหลืองให้หนึ่งต้นนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะจะเป็นไม้ลักษณะทรงใบยาวรูปใบโพนะคะปลายใบแหลมนะสวยค่ะต้นนี้เลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีขอนแก่นนะคะจะเป็นไม้โชว์เม็ดนะคะเขาจะออกโทนสีอ่าน้ำตาลอมแดงนะคะต้นนี้นะเม็ดสีขาวเด่นค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะแล้วก็นะคะไม้แพ็คคู่ที่ให้จัดให้ไปจัดฟอร์มกอกันนะคะต้นนี้นะแอมจัดนะคะต้นนี้พญามนค่ะพญามนไปให้ถึงสองกระถางด้วยกันนะคะต้นสวยแข็งแรงแล้วค่ะนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนเลยนะต้นนี้นะแข็งแรงสามารถจัดฟอร์มก่อได้แล้วนะจ๊ะฝากหน้าไม้ทั้งหกต้นสุดคุ้มในชุดที่สี่ไว้ด้วยค่ะต่อกันที่รายการชุดที่ห้านะคะจัดอะไรให้บ้างแนะนำบอนกาบต้นนี้เลยนะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าหลวงปู่สิทธิ์นะคะโตไปสวยมากนะคะต้นนี้คือแบบว่าลายด่างมาดีด่างเทพเลยนะคะหลวงปู่สิทธิ์น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะและรายการต่อมาค่ะรายการนี้ค่ะเป็นบอนกาบด่างป้ายเช่นกันนะมีชื่อว่าเทพอักษรานะคะให้ดูใบใหม่ลายใบมาคือสวยมากค่ะนะคะความสูงของทั้งสองต้นนี้อยู่ประมาณสิบสองเซนนะคะจัดให้แบบนี้ไปเลยนะจ๊ะแล้วก็รายการนี้ค่ะมีชื่อว่าศิลาหุ้มทองนะคะโตไปจะออกโทนน้ำตาลอมดำนะต้นนี้นะโทนนี้นะคะเหมาะที่จะเลี้ยงนอกตู้นะคะแข็งแรงมากๆค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะไม้โชว์สีพื้นสีกระดูกสวยค่ะมีชื่อว่าคุ้มทรัพย์นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันค่ะแล้วก็ไม้แพ็คคู่นะคะที่แอมจัดให้อยู่ในชุดนี้นะคะนั่นก็คือม้าแก้วค่ะจะจุดเด่นของม้าแก้วนั่นก็คือลวดลายเส้นกระดูกของเขานะคะสวยมากค่ะที่สำคัญนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะเขาจะว่าออกต้นสูงหน่อยนะคะก้านแข็งแรงใบหนามากๆค่ะต้นนี้นะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะนะคะฝากหน้าไม้ทั้งหกรายการนะจ๊ะสุดคุ้มในชุดที่ห้าไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่หกนะคะเผื่อใครชอบแพ็คคู่แบบนี้นะคะแอมจะจัดให้อย่างละคู่เลยนะ คู่แรกค่ะนะคะ มิตรไมตรีนะคะ จัดไปให้สองกระถางค่ะนำไปจัดฟอร์มกอกันนะคะนี่เลยนะคะ ได้ไปแพ็คคู่อย่างนี้นะคะ ส่วนไม้ป้ายแพ็คคู่นะคะที่แอมจัดให้นะคะ นั่นก็คือเจ้าล้านช้างค่ะ ฟอร์มต้นสูงเท่ากันนะคะนำไปจัดฟอร์มกอสวยๆนะพื้นชมพูปลายเขียวนะคะ จัดอยู่ในตับขุนช้างขุนแผนค่ะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้จ้าแล้วก็แพ็คคู่อีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่ามณีสัตบันนะคะ จัดให้แพ็คคู่แบบนี้ไปเลยนะจ๊ะฝากหน้าไม้สุดคุ้มนะคะ ชุดนี้เป็นไม้แพ็คคู่ค่ะ จะได้หน้าไม้ไปถึงสามชื่อเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ชุดที่หกจ้ามาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่เจ็ดนะคะ จัดอะไรให้บ้างส่วนมากชุดนี้จะเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบบอนแข้งค่ะต้นแรกนะคะที่นำมาจัดชุดให้ค่ะต้นนี้มีชื่อว่าพระโมคคัลลานะนะคะโตไปสวยมากนะคะมีติ่งหูใต้ใบด้วยนะถ้าแบบว่าเขาสร้างหัวที่แข็งแรงแล้วค่ะหูเขาจะใหญ่มากๆนะคะแบบว่าใต้หลังใบนี้เลยนะสวยค่ะต้นนี้นะคะน่าเก็บนะเลี้ยงนอกตู้ได้ดีมากๆค่ะแล้วกาบต้นที่สองนะคะจัดเทพอักษระนะคะลวดลายด่างประมาณนี้นะให้หนึ่งกระถางค่ะแล้วก็นะคะกาบต้นนี้นะจ๊ะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะคะจัดให้ด้วยหนึ่งกระถางค่ะแข็งแรงนะจ๊ะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้ป้ายนะมีชื่อว่ามณีวาสนานะคะคุ้มจริงๆค่ะชุดนี้นะแล้วก็รายการนี้นะคะเป็นบอนกาบกึ่งบอนแข้งนะคะเป็นลูกไม้นะคะหน้าไม้เขาจะแบบว่าโทนสีเขาจะคล้ายดาวเคียงดินนะคะแต่น้องเป็นบอนกาบนะคะบอนกาบนะแล้วก็ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นลูกไม้เช่นกันนะคะเป็นบอนกาบออกโทนนะคะแดงนะน้ำตาลแดงนะคะต้นนี้นะต้นสูงแล้วค่ะแข็งแรงมากๆค่ะต้นนี้นะความสูงอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะคะกาบทั้งหมดในชุดนี้จะได้ไปถึงห้าต้นค่ะแล้วก็มีไม้อ่ะป้ายต้นนี้มานางพระนางมณีวาสนาไปหนึ่งต้นนะจ๊ะฝากไว้ด้วยค่ะหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นชุดสุดคุ้มอีกแล้วค่ะในชุดที่เจ็ดนะจ๊ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่แปดนะคะเริ่มที่ไม้ด่างป้ายก่อนแล้วกันนะคะต้นนี้คือแบบลวดลายมาสวยมากๆค่ะจัดเทวกรรมรังรักนะคะไปให้หนึ่งรายการนะคะให้ดูนะคือแบบว่านะคะโทนสีดีมากๆค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนแล้วนะคะแข็งแรงค่ะนะคะรากเดินมาถึงก้นกระถางแบบนี้แล้วค่ะรายการนี้เป็นไม้ป้ายนะจ๊ะมีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะป้ายชมพูสวยมากนะคะเขาจะค่อยๆขึ้นสีมาอย่างชัดเจนนะคะต้นนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้เช่นกันนะคะสองต้นนี้ก็คุ้มแล้วค่ะสำหรับหน้าไม้จัดชุดนะจ๊ะแล้วก็นะคะรายการนี้นะมีชื่อว่าศิลาเพชรนะคะน้องเป็นไม้กัดสีโทนสีสวยมากๆค่ะนะคะแล้วก็รายการนี้ค่ะนะคะแอมจัดมนเทียนทองไปให้ด้วยนะเป็นไม้เก่านะคะไม่ค่อยมีจำนวนนะคะแล้วก็นะคะเลี้ยงนอกตู้โทนสีได้ดีมากๆค่ะนะคะต้นนี้ก็เป็นไม้เก่าเช่นกันนะคะมีชื่อว่าลายเบญจรงค์นะคะโตไปสวยมากเม็ดสีเด่นสีพื้นสวยนะคะขอบแดงชัดเจนนะคะแล้วก็ไม้โชว์เม็ดค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าสีเทพลักษ์นะคะจัดให้อีกหนึ่งรายการนะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งหกต้นนะคะเป็นชุดสุดคุ้มอยู่ในชุดที่ แปดจ้า มาต่อกันที่รายการชุดที่เก้าค่ะหน้าไม้สวยสุดคุ้มอีกแล้วค่ะมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวขออนุญาตหยิบออกก่อนนะอ่ะต้นแรกนะคะที่แอมจัดให้นะคะต้นนี้มีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะลายด่างเทพมาค่ะต้นนี้สวยเลยนะนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจัดฟอร์มกอไปให้แล้วกันนะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านนะคะซึ่งจะได้กอไปแบบนี้เลยนะคะน้องป้ายทั้งสองต้นเลยนะคะสวยมากนะเศรษฐีพันล้านนะจ๊ะแล้วก็รายการนี้ค่ะจัดรวยล้นฟ้านะคะเศรษฐีพันล้านรวยล้นฟ้าไปให้อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะส่วนต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้นะคะโทนสีเข้มนะคะจะออกแนวลักษณะทรงเปรอะนะชมพูบานใหญ่ชมพูบานเย็นเปรอะเขียวนะคะต้นนี้สวยค่ะนะคะเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะแล้วก็จัดบางใหญ่นะคะโชว์เม็ดเด่นๆให้หนึ่งต้นนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนแล้วนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นไม้กัดสีค่ะมีชื่อว่าองคุริมานนะคะโตไปกัดสีสวยมากและที่สำคัญสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะฝากนะจ๊ะหน้าไม้สวยๆทั้งหกรายการในชุดที่เก้าไว้ด้วยค่ะส่วนชุดนี้นะคะแอนจะเน้นย้ำนะสำหรับยอดมงกุฎนะคะน้องเป็นไม้ด่างที่สวยนะคะหากลูกค้านะคะรับไปแล้วนะคะรบกวนทำกระโจมอบหรืออบอยู่ในถุงก่อนสักหนึ่งอาทิตย์นะคะรอเขาฟื้นตัวก่อนนะคะแล้วค่อยนำปรับอ่าเขาเรียกว่าเปิดปากถุงปรับสภาพช่วงค่ำนะคะฝากไปด้วยนะสำหรับยอดมงกุฎต้นนี้นะสวยแข็งแรงแน่นอนค่ะลายใบคือเขาไม่ได้เผือกนะเพราะว่าให้ดูจากใบใหม่มานะคะเขาจะมีความด่างเหลืองนะคะพื้นเขียวด่างเหลืองแบบนี้นะสวยค่ะเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะแต่เพียงแค่รอเขาสร้างหัวเท่านั้นนะคะฝากหน้าไม้สวยๆทั้งหกรายการในชุดที่เก้าไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่รายการชุดที่สิบนะคะชุดนี้ให้ดูรวมๆนะหน้าไม้สวยนะคะน่าเก็บนะมีอะไรบ้างค่ะต้นแรกนะคะแอมจัดไม้ป้ายนะคะที่มีชื่อว่าทรัพย์เจริญให้หนึ่งรายการนะคะส่วนไม้ป้ายทรงใบยาวต้นนี้นะคะจัดนางรากสดเทวีป้ายแดงสวยๆอย่างนี้ให้หนึ่งรายการนะคะไปคู่กับนะคะอันนี้จะเป็นนะคะนางรากสดเทวีแผลงนะคะซึ่งเขาจะไม่มีความป้ายนะจัดไปให้แบบฟอร์มกอนะคะไปคู่กับนะคะหลวงปู่ทิมนะคะโตไปสวยมากนะคะเขาจะออกลักษณะทรงเปรอะนะต้นนี้คือสวยค่ะแนะนำนะบ้านไหนยังไม่ได้เก็บเก็บเลยค่ะเพราะว่าน้องสวยจริงๆนะคะ สมมติเฉพาะชุดนี้นะคะลูกค้าก็จะได้ทั้งนางรากสดเทวีป้ายแดงแล้วก็ต้อยต้นแผลงไปด้วยนะคะสวยคุ้มค่ะชุดนี้นะคะอ่านรายการนะคะกระถางที่สี่นะคะที่ลูกค้าจะได้ไปอีกหนึ่งรายการนะคะต้นนี้นะ ธาตุบางแก้วค่ะไม้ rare item ปีหกห้าค่ะนะคะส่วนต้นนี้นะคะสวยค่ะมีชื่อว่าดารารายนะคะดารารายนะคะพื้นสีเขาจะออกแดงนะคะเม็ดแดงเขาจะออกแบบว่าพื้นเม็ดกำมะหยี่สวยมากค่ะต้นนี้นะสวยน่าเก็บค่ะแล้วก็นะคะบอนกาบต้นนี้ก็สวยเช่นกันค่ะมีชื่อว่าพระโมคคัลลานะนะโตไปเขาจะออกแดงนะคะแล้วก็มีมีติ่งหูใต้ใบใหญ่สวยมากค่ะรอเขาสร้างหัวนะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆนะคะทั้งหกรายการในชุดที่สิบไว้ด้วยจ้า ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยหก นะคะ จัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมทั้งหมด สิบ ชุดด้วยกัน ใน หนึ่ง ชุดจะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด หก ต้นนะคะ เป็นชุดสุดคุ้มอีกแล้วค่ะนะคะ เราจัดให้ในราคาที่ สามร้อยสามสิบเก้า บาท สามารถสั่งซื้อได้ทั้งลูกค้าพร้อมโอน และเก็บเงินปลายทางนะคะ โดยเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะ นั่นคือวันจันทร์ที่ สี่ ธันวาคม ขนส่งทางไปรษณีย์ไทยนะคะ เราจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วนะคะ แพ็คลงกล่องจ้า และช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code นะจ๊ะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ มี Facebook นะคะ ก็สามารถทักแชทสั่งซื้อบอนสีกับเราได้นะคะ อีกหนึ่งช่องทางค่ะ สะดวกช่องทางไหนก็ติดต่อช่องทางนั้นนะจ๊ะ ก่อนจะจากลากันไปนะคะ สงสัยใช่ไหมคะ บอนกาบต้นนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่เคยเอฟนะคะ เทพนาคาค่ะ นี่คือร่างเต็มของเทพนาคานะคะ ตอนเล็กๆเขาจะออกแบบว่าพื้นสีแบบว่าออกหม่นๆอะ สีน้ำตาลแบบหม่นๆนะคะ ไม่สวยใช่ไหมคะ แต่ให้ดูร่างเต็มค่ะ เลี้ยงบอนสีค่ะ อย่างที่แอมบอกนะ ต้องใจเย็นๆ รอน้องสร้างหัวก่อนนะคะ เขาจะค่อยๆขับสีจริงออกมานะคะ นี่เลยค่ะ เทพนาคานะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะกับบอนกาบค่ะ เดี๋ยวแอมนำมาแบ่งปันแน่นอนค่ะ จะมีมาหลากหลายชนิดเลยนะคะ มาให้เลือกสะสมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามสวนเราไว้ด้วยนะคะ บ้านนะบอนสีค่ะ ช่วงท้ายคลิปนี้นะคะ อีกเช่นเดิมค่ะ ขอให้ลุงป้านาอานะคะ มีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เจอกับแอมได้นะคะ ในคลิปหน้าบ้านนะบอนสีสำหรับวันนี้ขอตัวลาค่ะ สวัสดีนะคะ